อาชีพค้าขายออกรถได้ไหมนะครับ อย่างแรกนะครับผมต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับ ว่าในเอกสารเนี่ยเอกสารเกี่ยวกับรายได้เนี่ยค่อนข้างมีผลนะฮะในการพิจารณาสินเชื่อเนี่ยอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องเตรียมตัวนะครับ ก่อนที่เราจะยื่นเอกสารนะครับ เราจะต้องเตรียมนะฮะอาจจะต้องเป็น เงินเดือนบัญชีย้อนหลังนะครับ หรือว่าจะเป็นบิลเงินสดนะครับ หรือว่าเราอาจจะ ส่งของนะฮะให้กับบริษัทนะครับ เราก็อาจจะมีใบเสร็จนะฮะใบกำกับนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นสัญญาเช่าที่นะครับหากว่าเราเป็นเนี่ยค้าขายนะฮะอยู่ในตลาดนัดนะครับ หรือว่าอาจจะทำอาชีพค้าขายออนไลน์นะฮะเราก็ใช้เป็นในส่วนของใบเสร็จการส่งของนะครับ เป็น สลิปการโอนเงินนะครับ หรือว่าหน้าเพจของเรานะครับเพจที่เราทำการค้าขายอยู่นะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องไม่มีประวัติเสียนะครับกับธนาคารนะครับผมหรือว่าแบ็คลิสต์นั่นเองนะครับผมก็สาระดีๆนะฮะก็มีมาวันนิดวันหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ